หอดสี่โมงแรง
ให้ได้ออกแค่
เออ
สามวิ
บัดยามออกฉากออกสามวิ
เอาแล้วเราก็จะเรียกมาทีละคนสิเรียกมาว่าคุณมีความสามารถอะไรทำไมคุณถึงอยากได้ที่หนึ่ง
ได้ได้ข่าวว่าสมาคมนักกีฬาแห่งประเทศไทย
เออ เออ บาทที่นี่
ส่งนักกีฬามาร่วมประกวดนำ
อ่า เป็น นักกีฬาท่านนี้ครับได้เหรียญทองมาแล้วสามล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่อยฮ้อน
เหรียญ
เหรียญ นะครับ
เกิดจากปีแล้วเฮ้ยยังสิได้หลายเหรียญ
เฒ่าแล้วนี่นักกีฬานี่เนาะ
โอ้เป็นธรรมดาเด้
นักกีฬาเฒ่าคัก
นะครับเหรียญแต่ละเหรียญกว่าจะได้ครับเขาใช้เวลาเป็นร้อยปี นะครับ ใส่เวลาเป็นร้อยปีสัวสิซิ่งได้มาแต่ละเหรียญครับแล้วได้เหรียญมาเป็น หาหกล้านเหรียญเนี่ยโมเมนต์ธรรมดาเลยครับพี่น้องครับ ฝีไม้ลายมือในการต่อสู้ฝีไม้ลายมือในการ โหห้อยโหนโจรทะยานอยู่บนง่าไม้เอออยู่บนเวที
งาไม้
ของเขาไม่ธรรมดา
งานไม่กะลิงแล้วเนาะ
โอลิงมา
อ่า งาก็งา
นักกีฬานักกีฬา
นักกีฬา
เออ
เออนักกีฬา
นักกีฬาดีเรื่องงาไม้
เอาค่ะเดี๋ยวเรามาพบกับ
เอาละครับเรามาพบกับผู้เข้าประกวดท่านที่เจ็ด
หกหก
โอ้ท่านที่หกว่ะ
อย่าเฝ้า
ท่านที่หกครับกับ
นักมวย
นักมวยห่วย
ส่งเข้าประกวดจากสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
บ่เป็นแห่งประเทศไทยดิ
แห่งประเทศเรา
แห่งจักรวาล
แห่งจักรวาลโอเค
อ่า นักกีฬาผู้ถูกส่งเข้าประกวดเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมแห่งจักรวาล ผู้ล่าเดิมพันมานักต่อนักครับต่อยกับมดมดตาย
ต่อยกับควายควายล้ม
ต่อยกับควายควายผิดเอาขาหัก เอา
มันเป็นซับบอลเลี้ยง
พบกับนักมวยคนต่อไปครับ โอ้ย พูดอะ พูดอะ หมัดนี้เคยต่อยมดตายมาแล้วสามตัว เขานี้เคยแทงแมงกีซอนเสร็จมาแล้วสี่ตัว โอ้โหศอกเสยนี้ เคยเสยคางมดมาแล้วสามตัว และหมัดนี้ครับเขาต่อยแมลงปอล่วงลงจากฟากฟ้ามาแล้วสามตัวโอ้โห ปาทิโท
ไปเองไปเอง
นักมวย
นักมวยเมีย
ท่านประกาศเข้าไปก่อนแล้ว
นักมวยไง
เป็นวัฒาเนี่ย
จนจะมีอะไรเมีย
มาที่ปล่อยให้มันเมื่อยจักหน่อยก่อนนะนะ
ไปเด็กจอย
จังค่อยที่ไล่เขาอะนะ
ไม่เข้าเองเลย
เส้นเส้นกระปุ้นสิไหลออกจากดัง
เพิ่นเมื่อยเด้ เพิ่นเมื่อยก็เลยได้เขาเอง
บอก ก่อนประกวดกินข้าวปุ้นมาซอง
โอ้ยม่วนคักพี่น้อง
เส้นกระปุ้น
ถ้วย
เบิ
สอง
คัน
ดสองถ้วย
ตัว
คันคันต้อยอีกหาเวทีเสียงข้าวปุ้นออกออกดังเลย
มัด เส้นกระปุ่นออกดังแท้มาต่อไป
เส้นกระปุ้นไหล
เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราพบกับผู้เข้าประกวดท่านที่เจ็ดเลยก็แล้วกัน
ต่ออายุเนาะ
วันนี้เรามีผู้เข้าประกวดสามร้อยสี่คนนะฮะ
เป็น เป็นนักเรียนดีเด่นค่ะส่งเข้าประกวดจากโรงเรียนบ้านโพนยานาง
อ่า โอ้ นักเรียนนักเรียนดีเด่นครับส่งเข้าประกวดพูดแล้วครับทั้งฝั่งสปลาวครับ
สปปลาวก็มารวมน้ำเด้
มารวมน้ำเนี่ยครับ
นะคะส่งมาจากโรงเรียนบ้านโพนยานาง
อ่า พลยนาง
เมืองอุทุมพรแขวงสวรรณเขต
เออ
พี่น้องชาวลาวต้องกดไลค์กดแชร์ กดนักเรียนไว้หลายๆเด้อ
อ่า
อย่าให้ขายหน้าขายตาเด้
อย่าให้ขายหน้าขายตาดิ
นะคะ เพื่อนเป็นนักเรียนดีเด่นค่ะ
อืม
เด่นแนวไหนแน่
จะบอกให้นะครับสาขาวิชาที่เขาเรียนนะครับหนึ่ง
เด่นมากค่ะ
นะครับที่เด่นที่สุดก็คือไปขุดขี้กระเดียนไปใส่เบ็ด นะครับนี่คือสาขาที่เขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ของจักรวาลนะครับส่วนที่สองครับ ไปใส่เบ็ดไปลักยาเบ็ดคนอื่นนะครับนี่คือสาขาที่สองที่เขาได้รางวัลดีเด่นเป็นจักรวาลเหมือนกัน นะครับแล้วก็อันดับที่สามครับเขียนชื่อตัวเองไม่ออกนะฮะ สาขานี้เนี่ยไม่มีใครสอนนะครับคือเขาจำมาเองนะฮะ
พบกับนักเรียนจาก
อ้าว
โรงเรียนโพนยานาง
ผลยานางครับ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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 
เด็กอ้า ยเด็กดี
โอ้ย
นี่คือสาขาที่เด่นมันก็คือหลอย
อ่ะ
หนีเลี่ยน
นี่เรียนเป็นประจำ
ขนาดเขาประกวดก็ยังหลอย หนีเวที
นี่
แม่ลิงน้อยเอาไม่ผู้จำได้เสย
อ้าว จำได้เสยเตี๋ยผู้ใดผู้ใดเนี่ยคุณสุระคุณสุรกิจโอ้เจ้าคือจำได้เจ้าคือหูจักอืม เนาะ
วันนี้ค่ะนอกจากจะมีจากญี่เอ่อจากจากฝั่งลาวแล้ว
อ้าว
ฝั่งญี่ปุ่นก็ไม่ได้น้อยหน้า
ไม่น้อยหน้าครับ
ส่งเข้าประกวดจากตะวันแดงโชชิ
โชชิครับ
จังหวัดชิบะ
ชิบะ
ประเทศญี่ปุ่น
เออโอ้โหส่งมาไกลจังเลย นะครับรู้ไหมว่า
มาในชุดกินไปถั่ว ว่ามัน
กินไปเถอะ
มันกินมโน่เด้
กินไปเถอะ
กินไปถั่ว
อืม
นะคะ
แล้วเขามีเขามีคติประจำใจ
เออ
นะครับ ก็คือถ้าเจอใครที่เมาเหล้าเขาจะบอกอย่างนี้ just say it
อืม
just say it เขาจะพูดคำนี้นะครับ
เออ
ถ้าคนที่ไม่ฟังความนะครับเขาก็จะบอกว่า เซมากุเต เซมากุเต
อ่าค่ะ
นี่คือคำประจำตัวของเขานะครับเรามาพบกับผู้เข้าประกวดท่านต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
นะคะ ขอเสียงขอขอเสียงพี่ของปรบมือเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นบินมาไกลแห้ง
โอ้โหนะ
สี่พันกว่ากิโลเมตรเพื่อมาร่วมงาน
สี่พันกว่ากิโลนะ ข้ามแม่น้ำข้ามเขาข้ามทะเลมานะไกลมากนะครับไกลมากเลย
คำ เนี่ยคำหวยกระเหลืองคำน้องขี้เป็ดคำใบพาดหน้าไม่ใช่สีตึงคำทั่วทิพย์ทั่วแดนบ่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินได้ยางมาเด้
นังคู่ปตามาดิ
โอ้ยพูดแล้วเนาะยาง
เออ บ่เป็นธรรมดาเด้
ตอนมาน่ะนะคือสุดนี่ย่างเลิศหรูอลังการเพราะว่าแต่งสุดเต็มยศออกมาจากเมืองโชชิ
เอ
นะคะแต่ด้วยความที่ว่าเพิ่นย่างมานะคะ
อย่างมากคุ้ยกะไรงัวกะไรสอยเบิดสุดกระไดว่าต่อไป เออ
พาพี่น้องไปพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขเลขได้แล้วนี่
แปด เฮ้ย มาเลย
ข่อยขึ้นยากตอนละยางออกมานี่
มีมันเนี่ย
รู้ซะเนาะเวทีนี่เนาะ
หมดลูกย้อน หมดลูกแล้วย้อน
หมดลูกผู้ใดละลากกินตัวรวดตัวนั้นมานั่น
หมดลูกแล้วย้อน เรามันสบาย
<laughs> นี่คือผู้เข้าประกวดท่านที่แปดนะฮะ แล้วเราไม่เสียเวลาครับเราจะไปต่อกันครับท่านที่เก้า
หัวซะเถอะเป็นมวน
นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการที่เราจะร่วมกันตัดสินการประกวดครั้งนี้ครับเรามีคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับที่นั่งดูอยู่ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง คน รวมทั้งหมดทั้งหกจอก็ประมาณ สี่พัน คน นะครับที่เป็นคณะกรรมการร่วม นะครับเอาละครับพี่น้องครับคนที่เก้าต่อไปจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเรามาดูคณะกรรมการท่านพูดถึงครับ
คนที่เก้านะคะอยู่ในทวีปเอเชียเราเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
นะคะส่งเข้าประกวดจาก เอ่อ
กระแสระบาดเนี่ย
จากอินเดีย
โอ้
เมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีมหาอำนาจและร่ำรวยติดอันดับโลก
ที่สุด อันดับโลกครับ
และเป็นเมืองที่เก่งภาษาอังกฤษมาก
โอ้โห
และก็รวยมากเป็นลูกสาวเศรษฐีเมืองอินเดียค่ะ
อืม โอ้โห
เอ้ยไม่ได้ธรรมดาเด้
อ่า
เพิ่นส่งลูกเขามาร่วมงานกับบ้านศรีวิไลของเฮาค่ะ
เอาละครับจะเป็นอย่างไรเรามาพบกับเขาได้เล
ไปพบกับ หมายเลขเก้าสาวอินเดียค่ะ
ย มาเก่าคือลิงแต่นอสาวอินเดียนี่เนาะ เฮ้ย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 
คอยสั่งไม่ใช่สีตึงแล้วว่า หน้าเราอยู่ใบพาดหมองที่ศิลปินและแขกรับเชิญสีมาบ้านศรีวิไลน่ะต้องผ่าน
เออ
เป็นหยังจังบ่ตัดหญ้าให้มันเรียบร้อยผู้ใดออกมาก็เก่ามาตัวตัว
เก๋า หยอกหยอกแยกแยกมาอร่อยเลย เออบัดไปเบิ้งยังละมีแต่ตุ้มห้างกา
หยาไข่ขนคัก
พี่น้องครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งแล้ว
คนที่สิบค่ะ
คนที่สิบแล้ว
ไปขี้มาเรียบร้อย
นะครับไปขี้มาแล้ว ต่อไปเราจะมาพบกับผู้เชิญคัมภีร์ผู้ร่วมในขบวนในเชิญพระคัมภีร์ จากประเทศอินเดียเพื่อนำไปสู่ประเทศจีนแล้วก็เผยแผ่ไปทั่วโลก นะครับเขาผู้นั้นคือ
มีไฟแต่งตัว
ใช่
ไซเอล โอ้
มาจากใส่ละโยนไว้น่ะพูดอ่ะ โอ้ยก็ไปไปแต่โว้
โอ้ ย
ย
คือเร็วแต่ว่า
เร็วเหมือนไส้เอว
หายตัวไปวับแบบวับแบบ
มามาเฮ็ดคือหนังอันขายยาขี้กระตือเธอมาแล้วออกเฝ้าออกปั๊บ
มาปับไปปับปับแบบ
ผู้ใดเยอะก็บอกให้คือแม่นแท้ ใช่โอ้โห
มาค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ต่อไปค่ะหมายเลขเจ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเราจะพูดถึง เราจะพูดถึง